แก้มหอมมาแล้วล๊าวว ช่วงแก้มหอมพาปลูก เนี่ยค่ะไส้เดือนที่บ้าน จะไม่ให้ปลูกอะไรก็งอกก็งามได้ไง ขนาดไส้เดือนตัวยังเท่านิ้วก้อยเลยพี่น้อง ดูนะคะ กินผลไม้อะไรแล้วก็เขวี้ยงทิ้งเนี่ย งอกขึ้นนะคะ ที่บ้านเนี่ยดินอุดมสมบูรณ์มาก หอมมาแล้วล๊าวว ช่วงแก้มหอมพาปลูก วันนี้จะพามาดูต้นกล้าที่น้องแก้มหอมเพาะไว้ ก็จะมีมะม่วง มีต้นมะม่วง มีต้นเงาะ แล้วก็ขนุน กระท้อนปุ้ยฝ้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันค่ะ แค่นี้แหละค่ะ แก้มหอมพาปลูกวันนี้ <laughs> จะไปรดต้นไม้แล้วล่ะค่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้กัน